หนุ่มเขาไปร้องทางเพจสายไหมต้องรอดนะครับบอกว่า อดีตแฟนฮะแฟนคนนี้คบกันมาปีกว่าๆแต่เผอิญว่า ผู้หญิงคนนี้ผมจับได้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นเลยตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ของเราสองคนลง หลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้พยายามจะคุกคามหนุ่มคนดังกล่าวนะครับถึงขั้นที่เห็นบอกว่ามีการพยายามบุกเข้ามาที่บ้านพยายามจ้างไลน์แมนมาคอยเป็น stalker ฮะคอยตามคอยเฝ้าระวังว่าผู้ชายคนนี้จะทำอะไรมีการปลอมตัวเป็นแท็กซี่เพื่อหลบรปภเข้ามาในหมู่บ้านล่าสุดคือมีการจ้างนักเลงฮะเอาหินมาปาที่บ้านจนเดือดร้อนนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องไปร้องสายไหมต้องรอด โอ้โหล่าสุดวันนี้เนี่ยเอานี่หินก้อนนี้ที่นักเลงเอามาปานะฮะแล้ววงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยมันจับภาพคนร้ายที่เอาหินเนี่ยมาปาใส่บ้านเขานี่ดูนะฮะ มาแล้วครับ คือขึ้นมอเตอร์ไซค์มาสองคนนะครับหนึ่งคันคนหนึ่งเนี่ยอยู่บนมอเตอร์ไซค์อีกคนหนึ่งนี่นี่หยิบหินไปแล้วฮะแล้วไปปาใส่บ้านเขาไอ้คู่นี้นะฮะ ล่าสุดวันนี้น้องเบตตี้ผู้สื่อข่าวเวิร์คพอยท์ไปเจอตัวทางฝั่งชายหนุ่มคนดังกล่าวแล้วนะครับผู้เสียหายชื่อว่าคุณธนากรหรือว่าคุณก้าวคุณก้าวเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วกันนะฮะบนถนนราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์แถวแถวอำเภอปากเกร็ดนี่คุณก้าวนะฮะคุณก้าวก็เลยเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าก็เขาไปคุยกับคนอื่นผมจับได้ผมก็ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ทั้งหมด ทีนี้หลังจากยุติความสัมพันธ์เนี่ยผมก็เปลี่ยนกุญแจจากระบบเดิมเนี่ยเป็นรหัสคีย์การ์ดผู้หญิงก็เข้ามาหาผมไม่ได้ก็ไม่พอใจทีนี้เลยเอาใหญ่เลยฮะเข้ามางัดบ้านบ้างเข้าเอาของมา ทำลายกำแพงบ้านทำลายบ้านตัดต้นไม้หน้าบ้านไปทิ้งขโมยรองเท้าเป็นสิบคู่มีขโมยนาฬิกาผมมูลค่าเกือบแสนไปด้วยนอกจากนี้ยังจ้างคนมาซุ่มคอยดูพฤติกรรมของผมเข้าๆออกๆเนี่ยรองเท้าในตู้นี้นะฮะเขาวางไว้ เอาไปหมดเลยโอ้โหเขาบอกเดือดร้อนมากแต่ที่หนักที่สุดคือจ้างคนเนี่ยเป็นนักเลงมาปาหินใส่บ้านอันนี้รับไม่ได้ครับ
ผมก็แต่ว่าผมก็อยู่นิ่งๆ จนผมผมจับได้ว่าเขาคุยกับคนอื่น พอผมก็เลยบอกขอยุติความสัมพันธ์บอกว่า เออผมผมไม่ผมไม่โอเคกับเรื่องแบบนี้อ่าพอพอยุติความสัมพันธ์ปุ๊บเหมือนเขาจะไม่ยอม พอไม่ยอมเสร็จเนี่ยเขาก็เหมือนแบบว่าตามละลาน ผมก็นอนอยู่ผมก็นอนอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับเอาแล้ว พอตื่นมาปุ๊บเอ้า ทำไมต้นไม้พังหมดเลยทำไมประตูโดนมีรอยงัดทำไมรองเท้าผมหายไปหมดเลยเออเขาบอกว่า เขาก็บอกว่าอ้าวก็โมโห ไปแจ้งรปภแบบนั้นได้ไงว่าไม่ให้คนอื่นเข้า เขาไม่ได้เป็นคนอื่น แต่คือเขาเป็นคนอื่นสำหรับผมไปแล้ว เพราะว่าเราได้บอกยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วเขามาทำลายข้าวของนี้มันไม่โอเคอยู่แล้วสำหรับเรา
ที่มันชัดว่าเป็นผู้หญิงคนนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าตัวของคุณก้าวเนี่ยติดพยายามจะติดต่อหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับพยายามจะติดต่อผู้หญิงคนนี้ไปปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ บอกว่าเดือดร้อนไหมล่ะถ้าเดือดร้อนเนี่ยก็กลับมาสิกลับมาคบกันเหมือนเดิมโอ้โหคุณก้าวบอกชัดเลย ล่าสุดคุณก้าวไปแจ้งความกับทางตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์แล้วนะครับ ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้เจาะจงใส่ชื่อผู้หญิงคนนี้ลงไปแต่ครั้งนี้อาจจะต้องแจ้งชื่อแล้วแล้วก็ตัดสินใจขายบ้านหลังนี้แล้วนะครับอยู่มา หกเจ็ด ปี ไม่เคยมีปัญหาจนผู้หญิงคนนี้นะฮะมาทำซะป่วนไปหมดเลยบ้านพังอยู่กันไม่สุขเลยนะครับอ่ะประสานนายหน้าแล้วก็ประกาศขายบ้านเรียบร้อยอยากจะให้จบเรื่องนี้เสียเหลือเกินนะครับ